สวัสดีครับ ผมสุเทพโลหนุชนะครับ ฝ่ายบริการการสอนและฝึกอบรมศูนย์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ครั้งนี้เราได้จัดทำหลักสูตรออนไลน์ชื่อว่าการสร้างสื่อนำเสนอด้วย Microsoft PowerPoint แบบ Infographic นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ มีเนื้อหาอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะพูดถึงในหัวข้ออบรมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Infographic คืออะไรนะครับ จะให้ความหมายและก็ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัว Infographic กัน สิ่งถัดมาครับ นอกจากเนื้อหาตรงนี้แล้วก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ประกอบการอบรมด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกในการที่จะไปทดลองใช้งานนะครับ แล้วก็ฝึกทำตามนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอสั้นๆประมาณ สาม นาทีนะครับ เป็นเรื่องของการสร้างอินโฟกราฟิกด้วย Microsoft PowerPoint ที่เราได้ทำเป็นเวิร์กช็อปไว้แล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของการแนะนำแหล่งข้อมูลที่ใช้งานนะครับ ที่ว่าสามารถหาดาวน์โหลดได้ แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์นะครับ รวมถึงเรื่องของขั้นตอนการสร้างชิ้นงานนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการสร้างสไลด์นะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการสร้างสไลด์ใหม่จนไปถึงเรื่องของการกำหนดสีธีมของตัวสไลด์นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของวิธีการติดตั้งตัวฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดกันนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการจัดวางองค์ประกอบของภาพนะครับ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นเรื่องของการเพิ่มหรือเปลี่ยนฉากของสไลด์นะครับ ว่าในแต่ละสไลด์เนี่ยเราควรจะมีวิธีการจัดการอย่างไรกันบ้างนะครับ สิ่งสำคัญถัดมาครับเพื่อความสมบูรณ์ของแอนิเมชันนะครับ และเราทำเป็นสื่อแบบวิดีโอหรือมัลติมีเดียนะครับ ดังนั้นเรื่องของการบันทึกเสียงจึงมีความสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการบันทึกเสียงลงในชิ้นงานกันนะครับ พร้อมกับการตั้งค่าเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับก็คือ Background Music นะครับ ก็คือการบันทึกเสียงเพลงประกอบในสไลด์นะครับ เขามีวิธีการอย่างไรนะครับทำให้งานมีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบันทึกไฟล์วิดีโอนะครับ ขั้นตอนในการบันทึกแล้วก็สร้างไฟล์วิดีโอ เพื่อนำเสนอผลงานนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของตัวอินโฟกราฟิกกันบ้างนะครับ ผมคงจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ เพียงแต่จะแนะนำว่าอินโฟกราฟิกเนี่ยก็คือ info ก็คือข้อมูลกราฟิกก็คือรูปภาพนะครับอินโฟกราฟิกก็คือการบอกเล่าข้อมูลนะครับด้วยรูปภาพแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากเรามองในลักษณะของงานที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าหลักๆแล้วจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สาม แบบนะครับที่เราจะพบเห็นบ่อยที่สุดนะครับ อย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องของตัวภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งก็คืออย่างนี้ครับที่นำเสนอกัน อย่างที่สองนะครับก็คือเป็นแบบ Interactive ก็คือสามารถที่จะทำการโต้ตอบกันได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เราเรียกว่าตัว Motion Graphic หรืออาจจะเป็นในลักษณะของตัวคลิปวิดีโอที่นำเสนอเรื่องของข้อมูลที่เป็นในรูปแบบของรูปภาพกราฟิก กราฟนะครับ อยู่ในรูปแบบของอาภาพเคลื่อนไหวนะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับ ที่เราจะได้ ทำความเข้าใจกันนะครับ ในส่วนของตัว Microsoft PowerPoint ที่เราทำตัว Infographic เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบเขาเรียกว่าแบบผสมประสานนะครับ เราจะเรียกว่าเป็นแบบ motion ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบตัวภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะจัดอยู่ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ แล้วก็มีการบอกเล่าโดยการผ่านไฟล์เสียงนะครับ ที่เราทำการบันทึกจัดเก็บไว้ แล้วก็นำเสนอทีละสไลด์สไลด์ไปนะครับ รวมถึงมีเพลงประกอบด้วยนะครับ เพื่อให้มัลติมีเดียเหล่านั้นเนี่ยดูน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็คงจะมาถึงเรื่องของตัวที่เราจะดาวน์โหลดไฟล์ประกอบการอบรมนะครับ เพราะว่าไฟล์สำคัญมากสำหรับในการใช้งานตรงนี้นะครับ ผู้เรียนนะครับที่สนใจอยากจะลองฝึกทำตามนะครับ ก็สามารถเข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์ในลักษณะตัวเล็กตัวใหญ่ตามที่ภาพปรากฏเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ผิดเนี่ยจะไม่สามารถดาวน์โหลดไฟล์ตรงนั้นได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมเรื่องของตัวที่เราเรียกว่าเวิร์กช็อปกันนะครับ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ประมาณ สาม นาทีนะครับ การตลาดที่ทรงพลังด้วยวิดีโอมาร์เก็ตติ้ง การอ่านสำหรับสื่องานโฆษณานั้นให้ผลทางการตลาดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จแห่งการโฆษณา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากวิดีโอมาร์เก็ตติ้ง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เว็บเพจที่ขึ้นอันดับหนึ่งที่ search จาก Google เป็นผลจากวิดีโอมาร์เก็ตติ้ง สองนาทีแห่งชัยชนะ ถ้าเว็บไซต์คุณมีเนื้อหาวิดีโอ นักช็อปทั้งหลายตัดสินใจซื้อของเพราะวิดีโอจากผลการสำรวจ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักการตลาดยุคใหม่เริ่มหันมาสนใจวิดีโอมาร์เก็ตติ้งถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจปี สองพันสิบเจ็ด พบว่า internet traffic พุ่งขึ้นสูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และผู้คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาชมวิดีโอมากขึ้นบนเว็บไซต์ อยากให้การตลาดโตขึ้นแบบก้าวกระโดด และพุ่งขึ้นสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณควรเลือกใช้วิดีโอมาร์เก็ตติ้งซึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งอันทรงประสิทธิภาพ มาในถึงส่วนต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลเรื่องของตัวดาวน์โหลดของฟรีนะครับ ซึ่งทางผมเองได้จัดเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้ในไฟล์ตัว Video Marketing แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางผู้เรียนอยากจะลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ได้มีลิงก์ต่างๆ เก็บเอาไว้ให้นะครับ เริ่มต้นจากตัวของฟรีที่จะแนะนำแล้วก็ควรจะมีนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยถ้าเป็นฟอนต์ไทยก็จะเป็น ตัวชื่อว่าฟอนต์นะครับ แต่ตัว O เนี่ยเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็ เอฟ ศูนย์ เอ็น ที ดอท คอม นะครับ ตัวนี้จะเป็นดาวน์โหลดฟอนต์ไทยนะครับ ตัวที่สองนะครับ ฟอนต์สกิลเรล ดอท คอม เนี่ยจะเป็นตัวฟอนต์ต่างประเทศหรือฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ ที่แนะนำให้ติดตั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ฟอนต์ภาษาอังกฤษที่สวยงามนะครับ ตัวถัดมาครับ ตัว flash icon ดอท คอม เนี่ยจะเป็นตัวกราฟิกที่เราจะเอามาใช้สำหรับในการประกอบอินโฟกราฟิก และตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของเพลงประกอบนะครับ ตัวของ Facebook เองนะครับ จะมีตัว Sound Collection นะครับ ถ้าเราเข้าตามลิงก์นี้ก็จะพบว่ามีทั้งตัวที่เป็นเพลงประกอบ แล้วก็มีตัวเอฟเฟกต์ด้วยที่เป็นประเภทพวกเสียงนะครับ คราวนี้มาดูตรงขั้นตอนการสร้างชิ้นงานนะครับ อย่างแรกเลยให้ทำการสร้างสไลด์ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีพูดถึงว่าเป็นจำนวนทั้งหมด เก้า สไลด์นะครับ ถัดมาก็เป็นการกำหนดสีธีมนะฮะที่เราจะใช้สำหรับในการประกอบตัว background แล้วก็ดาวน์โหลดฟอนต์กราฟิกนะครับ แล้วก็จัดวางองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ทำการปรับปรุงสไลด์ การเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ ที่เป็นพวกการเปลี่ยนฉาก Transition นะครับ แล้วก็ใส่เสียงพูดลงไป แล้วก็นำเพลงมาประกอบนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบันทึกและสร้างไฟล์วิดีโอนะครับ หลังจากนี้เราจะมาทดลองปฏิบัติกันจริงๆเลยนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนรู้ตรงนี้ เราจะสามารถสร้างชิ้นงานที่ชื่อว่า Video Marketing กันได้หรือไม่ ก็ให้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ